ข่าวด่วนบังคับเด็กต้องนั่งคาร์ชีทฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาท MC วรรณดารายงานค่ะสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 6 ปีและสูงไม่เกิน 135 เซนติเมตรบังคับใช้กฏหมายเพื่อป้องกันอันตรายมีผลบังคับใช้อีก 120 วัน จึงทำให้ประเด็นนี้ร้อนแรงกันไปทั่วโซเชียลเลยค่ะ บังคับใช้แล้วทั่วประเทศเด็กเล็กบังคับให้นั่งคาร์ชีทฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาทสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 6 ปี คนโดยสารที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน 6 ปีต้องจัดให้นั่งในที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก หรือนั่งในที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กเพื่อป้องกันอันตราย หรือมีวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ คนโดยสารมีความสูงไม่เกิน 135 เซนติเมตรต้องรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่ง หรือมีวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะนั่งแถวตอนใด ประเด็นนี้ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ทั่วประเทศตามโซเชียลมีเดียเสียงแตกเลยนะคะ อย่างโพสต์เนี้ยก็บอกว่ากฎหมายนี้เนี่ยควรที่จะต้องทบทวนใหม่ ในเคสเด็กป่วยต้องไปหาหมอทำยังไง มีคาร์ชีทเท่ากับต้องมีรถส่วนตัว ไม่มีรถก็ต้องไปเหมารถ ไม่มีคาร์ชีทก็ต้องตกลงกับเจ้าของรถ ค่าเหมา 300 เตรียมค่าปรับเผื่อไว้ 2,000 เผื่อเจอตำรวจและโดนปรับผู้ปกครองต้องรับผิดชอบเองนะ ไม่มีตังค์ไม่มีรถ ไม่มีคาร์ชีทไม่ต้องไปรักษากินยาอยู่บ้านเดี๋ยวมันก็หายเองอย่างนี้หรือเปล่า กฎหมายดีแต่ใช้ไม่ได้กับทุกครอบครัว เป็นการจำกัดสิทธิ์ไปสักหน่อยสำหรับคนไม่มีก็ไม่มีจริง ๆ ถ้าจะบังคับใช้จริงจังผู้ออกกฎหมายต้องมีแนวทางสนับสนุนให้มันเกิดแบบเท่าเทียมกันด้วยอย่างน้อยก็เพื่อครอบครัวที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัว รถสาธารณะก็ต้องมีคาร์ชีทงบสนับสนุนช่วยเหลือผู้ปกครองซื้อคาร์ชีทมาตรฐาน เจ้าของเมนต์นี้ก็ยังบอกว่าเห็นใจแม่ๆทุกคนที่ไม่พร้อมในการจัดหานะคะ คนมีคือมีแล้วมีพร้อม อันนี้ก็ดีใจด้วยลูกคุณคือได้รับความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่เห็นบางเมนต์ก็เกินไปหน่อยสรุปจบว่าไม่มีคาร์ชีทคือไม่ห่วงลูก ไม่รักลูก อย่าคิดแบบนั้นเลยค่ะ ลูกคือดวงใจของแม่ทุกคนแหละ แต่ปากท้องก็สำคัญ หาให้ลูกกินได้ครบ3มื้อยังยากเลยในยุคนี้ ใจเขาใจเราอย่าพูดออกมาแล้วบั่นทอนแม่ที่เขาไม่มีกำลัง มีรายได้วันต่อวันให้แย่ลงไปกว่านี้เลยเนอะ และยังมีคุณแม่บางคนก็บ่นอีกนะคะว่า ลูกไม่ยอมนั่งคาร์ชีทอีก โอ้โห สารพัดประเด็นหัวจะปวดมากเลยนะคะ และคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นกันอย่างไร ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดหัวใจ กดบันทึกรายการโปรด กดแท็กเพื่อน กดแชร์ แล้วก็สามารถนำเสนอประเด็นต่างๆ ให้กับ MC วรรณดาได้รายงานข่าวกันได้นะคะ และเจอกับ MC วรรณดาได้ใหม่ในคลิปหน้า แวะมาเจอกันในไลฟ์สดได้นะ ดาจะกด follow กลับสำหรับคนที่มาดูไลฟ์สดเป็นประจำ ทุกวัน6โมงเช้านั่งสมาธิยามเช้าและ2ทุ่มสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ5ทุ่มดาก็มีเมาส์มอยเติมพลังบวกเคลียร์ใจกันก่อนนอน และสอนสร้าง Personal Branding วันที่ 22 พฤษภาใครอยากจะทำ TikTok ให้ปังและตังไหลมา ฝากคลิกลิงก์หน้า bio ได้เลยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย